น่ากลัวมาก กระแตลื่นล้มหน้าแข้งฟาดขอบสระเต็มเต็มหมอพาเข้าผ่าตัดด่วน น่ากลัวมาก กระแตลื่นล้มหน้าแข้งฟาดขอบสระเต็มเต็มหมอพาเข้าผ่าตัดด่วนฝากขอโทษงานที่เข้ามาในช่วงนี้ ทั้งละครและทุกงานคงไม่ได้ทำงานอีกเป็นเดือน งานนี้ทำเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำเมื่อนักร้องสาวกระแตอาร์สยามไปเที่ยวภูเก็ต แต่ต้องเจออุบัติเหตุไม่คาดคิดเมื่อเกิดลื่นบริเวณขอบสระและหน้าแข้งไปฟาดกับขอบสระเข้าเต็มๆ จนได้บาดแผลและถึงขั้นเสียน้ำตา โดยกระแตโพสต์คลิปและภาพลงไอจีพร้อมระบุว่าเสียใจที่สุดเสียใจมากๆเสียใจที่ไม่ระวังให้มากกว่านี้ เสียใจที่สุดคือจะไม่ได้ทำงานอีกเป็นเดือนเพราะแผลลึกมากๆขอโทษที่ลงภาพน่ากลัวนะคะ อยากกราบขออภัยงานที่เข้ามาในช่วงนี้ทั้งละครและทุกงานเลยแล้วเป็นที่ขาอีกแตรคือ เจ็บใจตัวเองมากๆเลยที่ต้องพักเต้นไปอีกยาว เหตุเกิดที่ขอบสนามค่ะแตรลื่นล้มแล้วหน้าแข้งไปฟาดกับขอบสระค่ะซึ่งคมมากๆฝากเป็นอุทาหรณ์ ให้ทุกคนนะคะเล่นน้ำมันลื่นระวังกันเยอะๆนะคะทุกคนแตรพลาดที่ไม่ระวังและไปยืนที่บนขอบสระอีก อดเลยทริปทะเลของหนูตอนนี้คุณหมอกำลังเอ็กซเรย์กระดูกเพิ่มเติมและเตรียมเข้าห้องผ่าตัดเย็บแผลทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ถึงมือหมอแล้วแต่เสียใจมากจริงๆอะอุตส่าห์ตั้งใจไปถ่ายเต้นวิลิศมาหราเซตบิกินี่เลยแง เพิ่งบินมาถึงลงเครื่องเข้าห้องพักเดินลงมาที่หาดยังไม่ทันลงสระเลยเอาล้มเลยจ้าจบกัน กระแตกล่าวแอดมินคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับมันไม่คาดคิดครับสามารถเกิดได้กับทุกคน ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับกระแตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ